สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะขณะนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ หลวงตาก็ได้เดินธุดงค์มาถึงนะคะ ตรงแยกโนนศิลานะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงด้านหน้าแยกโนนศิลานะคะ ตรงนี้ตรงแยกไฟแดงนะคะ ก็จะมีประชาชนคณะศรัทธาหลวงตานะคะ มาคอยถวายน้ำดอกไม้พวงมาลัยค่ะ ถวายนมนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้หนาแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหลวงตาบุญชื่นนะคะ ก็จะจำวัดอยู่ที่โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมนะคะ
ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยค่ะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลย
นี่จะปุ่มมันจะเกาะหัว ไม่ได้ท้ายเอาตัวเพิ่น ขยาย
ยกน้ำไปรอเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะคะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็มาถึงตรง สภ.ตู้ยามจราจรตำรวจโนนศิลานะคะค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะด้านหน้าก็จะเป็นแยกไฟแดงนะคะ
ยกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะด้านหน้ายกน้ำขึ้นถวายเลยนะยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำไปรอเลยนะยกน้ำรอหลวงปู่นะคะ ยกน้ำไปรอเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยค่ะยกน้ำ
โอ้ไอ้นมบ่อนมให้ให้ให้ลูกให้หลานเลยครับป้า หลวงตารับอยู่แต่ว่าถ้าเจอเด็กหลวงตาท่านก็จะให้เด็กครับ ให้เด็กเลยครับ แต่ถ้าไม่มีเด็ก
ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำเลยยกน้ำขึ้นสูงค่ะยกน้ำขึ้นสูง ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำยกยก
ตรงนี้นะคะจะเป็นแยกไฟแดงนะคะแยกไฟแดงโนนศิลานะคะ
ไว้ดื่มไปนะ
นะคะหลวงตาก็เดินธุดงค์มาถึงโนนศิลาแล้วนะคะอำเภอโนนศิลานะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะคืนนี้นะคะหลวงตาก็จะไปจำวัดที่โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมนะคะ
น้ำแต่ไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะยกน้ำไปรอเลยยกน้ำเลยนะ
หลวงตาแอบอมยิ้มด้วย
ยายได้ไปดื่มไปได้นมแล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยคุณยายไปไหว้พระนะครับ วางได้เลยพี่วางได้เลยครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ